สวัสดีค่ะ
สวย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งหนึงครับผม
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
เธอสวยเหมือนไม่มีอยู่จริง
ขนาดนั้นเลยมีอยู่จริงอยู่ตรง
เออ
ขนาดนั้นเลยใช่ไหมใช่ไหม FC รู้สึกอย่างนี้ใช่ไหมวันนี้พี่อุ้มได้บอกแล้วว่าแฟนๆได้ขึ้นมาแล้วก็มาสบตากับเราแล้วก็กรีดร้องเสียงดัง
นี้ อยู่ตรงนี้
เมื่อกี้พี่
มาก
ค่ะ
เห็นหน้าไบร์ท
ฮะ
ตอนที่เขาแบบ
สะดุ้งนิดนึงครับผม เมื่อกี้มีลูกศิษย์หวังอี้เทียนมาคารวะด้วย
หรอ
จริงเหรอ เป็นยังไงคารวะท่าไหนคารวะท่าไหน
เขาทำยังไงเออ
นี่ไงครับผม
อ๋อโอเค
อ๋อ
ไบร์ท
จ๊ะ
เดี๋ยวนี้พี่ไม่ค่อยกล้าจะคุยอะไรกับไบร์ทแล้วอะ
ทำไมเล่า
ทำไมอ่ะ
ในการตอบคำถามมันเหมือนแบบมี character หลายๆ character ซ้อนอยู่อะเมื่อกี้นี่ไง ความไฟอะแล้วมองหน้าไดมอนด์มองหน้าไบร์ทก็คือแบบมันอยู่ใน type เดียวกันอะทรง bad อะนึกออกปะ
เออไปส่งก้าวไกลเขาเรียกแนวนี้
ดูดี ใช่ซึ่งนี่ตอนนี้เนี่ยมายืนอยู่ในฐานะรุ่นพี่แล้วนะ
เออ
ค่ะ
ยังไงสิคะอยากจะมีอะไรบอกกับแฟนๆช่องวัน 31 บ้างคะ
เออเธอ เป็นรุ่นพี่ตัวแม่ตัวพ่อไปแล้วนะตอนเนี้ยเออ
หรอ ก็ดีใจนะ จริงๆก็รู้สึกว่าเราก็ได้อยู่มาแล้วก็เห็นการเติบโตของช่องวันมาด้วยกันนะคะ จนวันนี้เราได้มีน้องๆรุ่นใหม่ๆ มาเสริมทัพให้ทีมนักแสดงของเราอ่ะแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ก็ดีใจที่ได้เจอกับเจนใหม่ๆ แต่ก็อย่าลืมเจนเก่าอย่างพวกเรานะคะ เราก็ยังอยู่นะคะ
เออใช่ไหม
อันนี้พูดสวยงามไปแล้ว
พูดสึกอ่ะแล้วอันนี้จะพูดอะไร
พูดแบบง่ายๆบ้าง
อันนี้จะพูดอะไร
เอาแบด
ดีใจที่ยังอยู่ครับผม ดีใจที่ยังได้อยู่ครับ
เอ้าใครจะไม่ให้ไบร์ทอยู่บ้างใช่ไหมทุกคน
โอ้
หล่อขนาดนี้เก่งขนาดนี้แล้วคือพัฒนาฝีมือขึ้นทุกวันเลย
เออทำไมแสดงว่าเด็กๆแบบรุ่นใหม่นี่มันเป็นยังไง
เฮ้ยจริงๆรุ่นใหม่ๆคือผมยังพูดเล่นกับเพื่อนๆนักแสดงอยู่เลยว่าเฮ้ยลองคิดเล่นๆนี้สมมติว่าเรามาออดิชั่นช่องวันในปี
อ่า
2000 เนี่ย23 24 เนี่ย
อ่า อ่า
เราไม่ได้นะ
บ้าน่ะ
น่าจะยากนะ
น่าจะยากนะ
ไม่เพราะว่าน้องๆรุ่นใหม่เขามาพร้อมแบบ
เขาครบมาแล้วเอางี้ดีกว่าใช่
ครบ ร้องเล่นเต้นคือได้หมด performance ยิ่งดีมากใช่
อ๋อ สนงเสน่ห์หน้าตามาครบ
ถูกต้องแต่อย่างเงี้ยมันยิ่งทำให้เหล่าพี่ๆอย่างพวกเราอ่ะก็ต้องไม่หยุดพัฒนาเหมือนกัน
ใช่
อืม
ใช่แบบต้องยิ่งทำให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเป็นตัวอย่างที่ดีให้รุ่นน้องใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
ใช่จ้ะได้เลยได้เลย
ใช่ไหมจ๊ะ
เพราะฉะนั้นนะคะอยากให้ทุกคนนะคะได้สัมผัสกับตัวจริงที่เป็น
แก
New Face ของช่องวัน 31 แล้ว
ใช่วันนี้พามาแนะนำด้วย
นี่เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ New Face ของช่องวัน 31 หน่อยค่ะ
มา
มาแล้ว
เอ๊สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไปนะคะ น้องใยใหม่น้องคิม
น้องรบกวนฝั่งนั้นขยับไปนิดนึงได้ไหม
ทำไมอะตกเวทีเหรอ
ถอยหลังไปหน่อยใช่งานอ๋อน้องไบร์ทมาทางนี้ก็อีกก้าวเดียวนะคะ
แนะนำจีพี่เฟิร์นพี่ไบร์ท
ไม่ติดนะคะเริ่มที่พี่ไบร์ทก่อนเลยค่ะ
โอเคครับผมคนแรกเลยของไบร์ทจะเป็น ทุกคนมองทางนี้ครับผมทุกคนมองทางนี้ Proud to present ครับผมนี่คือน้องหมิวสาวหมวยอินเตอร์ของผมเองนี่
นี่
อะไรนะ
ไม่หมวยนะคะ
ไม่หมวยนะคะ
เออ
จริงๆน้องหมิวมีผลงานร่วมกับไบร์ทด้วยหนึ่งเรื่องคิดว่าทุกคนน่าจะได้ดูกันในต้นปีหน้าในแถวๆปีหน้านี้บอกเลยว่าเป็นน้องใหม่แต่ว่าเก่งมากแล้วก็มีเสน่ห์แบบเหลือล้นมากๆใช่ไหมหมิว
ใช่แล้ว
<laughs> ปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ
อ่ะฝั่งนู้นเขา present สาวไปแล้วฝั่ง
ค่ะ
ค่ะ
นี้เราก็มีอีกหนึ่งสาวตัวเล็ก size mini แบบหนูเหมือนกัน
ค่ะ
และแน่นอนว่าสาวน้อยคนนี้หลายคนอาจจะคุ้นหน้า เพราะว่าเขาเป็นนักแสดงตั้งแต่เด็กๆแล้ว
โอ
และนี่ตอ้นนี้โตเป็นสาวแล้วขอเสียงให้ยายไหมหน่อยได้ไหมคะ
โตเป็นสาวแล้วสวยด้วยเก่งด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่ มีใครได้ดูผลงานล่าสุดของน้องบ้าง
อะไรนะคะ
เอ
ว้ายเรื่องอะไรนะ
๊
เรื่องอะไรนะ
Across the Sky
อ่า
น้ำตาแตกดราม่า
มา
ฝานมาก
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆ เดี๋ยวปีหน้าก็มีอีก
นี่เซอร์ไพรส์ด้วยเนาะมันเป็นแบบอีกหนึ่งความท้าทายของเราด้วยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
น้องใยไหมค่ะ
พี่อุ้มน้องชอบสายตาเฟิร์นมากเมื่อกี้ตอนแนะนำแบบว่าเด็กใหม่มองเอ็นดูมากมีความเป็นแม่แล้วอะ
เป็นตัวแม่ตัวมัมแล้วเหรอ
จริง เออตัวแม่แล้วเธออะ
เดี๋ยวตัวแม่ตัวมัม
ไปก็พ่อคือแนะนำเหมือนแนะนำลูก
ใช่ คือมัน proud to present จริงๆน้อง
ประมาณแบบว่าได้โปรด
เอาเราพราวๆจริงๆ
โอบรับลูกฉันไว้หน่อยอย่างเงี้ย
ใช่ นี่แค่คนแรกคนสอง มีคนไหนอีกคะ
มาต่อ
มีอีกอันนี้น้องรักเลยน
มา
อ่า
้องคิมมี่ครับผมลูกครึ่งขี้เล่น อันนี้เขาบีบมาให้พูดงี้ <laughs> ไม่แต่ความจริงน้องคิมเป็นน้องที่น่ารักมากเราเห็นมาตั้งแต่แรกๆเลยถ้าจำได้คือพี่เป็นคนออดิชั่นคิมเข้ามา
นี่ป่าดันป่าดัน
นี่ ป่าดันขอให้น้องคิมพูดอะไรหน่อยดีกว่า
โอ้โหส่งมาอย่างนี้ก็พูดไม่ถูกเลยเชียว <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามผลงานแบบขออุบอิบไว้ปีหน้านะคะ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานไว้ด้วยค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดคิดถึงก็คือได้เคยมีโอกาสได้โชว์สิ่งไม้ลายมือแล้วติดตามได้ในแอปพลิเคชัน
ค่ะ
oneD นะคะ
ถูกต้องครับผม
ค่ะอ่ะ
ค่ะ
ผู้หญิงไปแล้ว คิดว่าสาวๆ ตรงเนี้ยน่าจะอยากรอฟังเสียงผู้ชายบ้างแล้วแหละ เออ แล้วบอกเลยว่า category นี้ก็ไม่ธรรมดานะคะ เรามีครบนะคะ ไม่ว่าจะแบบตี๋อินเตอร์ ไทยไทยเข้มๆ
เออ
มาเริ่มที่คนแรกดีกว่า
ค่ะ
พ่อหนุ่มคมเข้มคนนี้ของหนู โอ้โห
ครับผมก็
อ่ะถ้ากรี๊ดดังขนาดนี้ก็เริ่มเลยค่ะเงิน
ครับผมก็ชื่อเงินครับอนุภาพดวงสดใสครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานกันนะครับผม
ได้เลยค่ะ ต่อเลยค่ะคุณพ่อ
ฝั่งไบร์ทมีไหมคะ ฝั่งคุณมีไหมคะ
มีครับผมของผมเป็นหนุ่มเหนือตาคม
เออ
อันนี้เขาก็บีบมาเหมือนกัน น้องวินครับน้องวินให้น้องวินแนะนำตัวเองหน่อยดีกว่า
สวัสดีครับ ผมวินนะครับ ทรงสินใจพันธ์นะครับผม ก็ ฝากผลงานนะครับผมก็จะมีละครในปีหน้านะครับผมฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ แล้วก็จะมีที่ผ่านมาก็จะมีซิทคอมวายนะครับผมก็ฝากทุกคนไปดูที่แอป oneD ได้ ดูที่ไหนได้หมดเลยนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ ดูแอป oneD แล้วก็จะนั่งดูที่ไหนก็ได้ครับนั่นคือความหมายของวินครับ
ได้ใช่ดูที่ไหนได้หมดเลยฮะ
วินพูดอะไรพี่พูดถูกหมดเลยวินพูดถูกใจพี่
ใจเย็นใจเย็น
ได้หมดเลยนะพี่อุ้ม
น้องน่ารักอะดูสิ
อ่ะ ใช่เรามาต่อเลยดีกว่ามา
ใช่ค่ะ นี่ คมเข้มไปแล้ว แล้วก็มีแบบตีตีด้วย แล้วก็บอกเลยว่ามาแบบครบทุกความสามารถลองเล่นเต้นได้หมดเลยนะคะ กับน้องตั้งต้นค่ะ ธรรมดานะถ้าเสียงกันปังๆขนาดนี้
ผม
เจ็บคอไหมคะ เจ็บคอไหมคะ
ครับผม
คนดีๆนั่น
เฮ้ย
แฟนคลับนะคะ แฟนคลับ
แฟนคลับ ไม่ธรรมดาไม่ได้แค่เล่นเก่งเขาร้องเพลงเก่งมากด้วย
LA
เออพอแล้วเหรอ
เล่น
ไม่ใช่เขาร้องเพลงเก่งเท่านั้นเขายังชอบเต้นมากๆด้วย
เออ แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก
เล่นกีตาร์ก็ได้
เล่นกีตาร์ก็ได้
โอ้เปียโนได้ไหม
เปียโนไวโอลินคีย์บอร์ดไม่ได้อันนั้น
เออ อ๋อโอเค <laughs> พออย่างชั่ว
ให้น้องแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ค่ะ
ก็สวัสดีครับผม
เขินอะไรเล่า
มันเขินนะครับ มีคนกรีดให้ เยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็ผมชื่อซีนะครับผมก็หลาย ๆ คนอาจจะรู้จักผมจากสามหนุ่มสามมูลคูณสองแล้วก็กฎแห่งรักดึงดูดครับผมแล้วก็ปีหน้านะครับอาจจะมีผลงาน ปีหน้านะครับมีผลงานให้ทุกคนได้ดูแน่นอนครับอย่าลืมติดตามชมกันนะครับผม สวัสดีครับ
ฝากน้องซีไว้ในอ้อมใจด้วยค่ะ
ครับตอนนี้ยังไม่มีมานะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
อ่ะขอเสียงกำลังใจน้องทะเลหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะผลงานของน้องตอนนี้นะคะน้องค่อนข้างเหนื่อยมากเพราะว่าน้องมาวิ่งเล่นอยู่ในใจพี่อุ้มแล้วเนาะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ฝากน้องทะเลไว้ในใจด้วยค่ะ
ใครชอบหนุ่มตีบ้างใครชอบหนุ่มตีบ้าง
ค่ะ ทำไมยังไง
เพราะคนต่อไปนี้ทีมงานเขาบีบผมมาอีกแล้ว
ปีว่า
เขาบอกว่าหนุ่มตีพราวเสน่ห์ขวัญใจทีมงาน
ใจทีมงาน
เอาให้นำตัวเองดีกว่าครับ
ถ้าทีมงานสกรีนก่อนขนาดเนี้ย
สุดๆค่ะ หนูอยากจะบอกว่าในห้องแต่งตัวช่างแต่งหน้าช่างทำผมนี่คือลุมกันสุดฤทธิ์เลย
อาเชิญลูก
โอ้ ตื่นคนสุดท้ายด้วยตื่นเต้นเลยฮะทุกคนพูดมาดีหมดเลย
อันนี้เขาไม่ได้ด่านะลูกนะเดี๋ยวพอหนูมาอยู่ในวงการบันเทิงนะคะหนูด้วย
เอาเขาชม
เขาหนูไม่ทำอะไรเขาเขาแค่กรีดร้องเพราะเขาชอบหนู
ค่ะ
โอเคค่ะโอกาสนี้นะคะใครอยากถ่ายภาพนะคะเชิญได้เต็มที่เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญเลยค่ะ ฝากน้องๆไว้ในอ้อมใจด้วยนะทุกคน New Face ของช่องวัน 31 นะคะตอนนี้นะคะทุกคนเนี่ยอยู่ในช่วงของขั้นตอนของการเตรียมตัวนะคะแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยได้ติดตามผลงานเยอะแยะมากมายแน่นอนนะคะทั้งทางช่องวัน
ใช่
31 แล้วก็รวมไปถึงโปรเจกต์ที่เมื่อกี้เฟิร์นแย้มาบ้างแล้วนะคะนั่นก็คือ oneD Original นั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะส่วนในวันนี้นะคะกิจกรรมบนเวทีของเราเนี่ยยังมีการส่งต่อความสุขกันแบบรัวๆมากๆจริงๆยังไม่หมดนะคะทุกคนเพราะว่าเรายังแจกปฏิทินก็เหลืออีกตั้งครึ่งนะคะคนที่501จนถึงคนที่ 1,000 แล้วศิลปินของเราเดี๋ยวตบเท้าก้าวเข้ามา